มาค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาดีมากค่อยๆเดินมาเดินมาเดินมานั่นล่ะอีกทีอีกทีอีกทีโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่อง มามามา นานไปซะแล้วไปซะแล้วไปซะแล้ว ธรรมชาติสวยงามมาก อือฮะอือฮะอือฮะเออคุยอะไรกันจ๊ะคุยอะไรกันจ๊ะ คู่ของเธอหรือไงจ๊ะคุยกันใช่ไหมคุยกันใช่ไหมเออโอ้โหหาคู่หาคู่โอ้โอ้โอ้ยคือไปซะสูงเชียร์เออลงมาสิจ๊ะถ่ายไม่ไหวถ่ายไม่ไหวแล้วนะใกล้มากแล้วนะ ใกล้มากแล้วนะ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 ลงมาเล่นของเล่นเร็วเข้าลงมาเล่นของเล่นเออลงมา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  นั่นล่ะเออ โอ้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เออขึ้นไปขึ้นไปมีความสุขมีความสุขมีความสุขเออนั่นล่ะ เออ มีความสุขขึ้นไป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  อีกสองตัวเหรอ คนอกหักต้องถ่ายรูปนก คนอกหักก็ต้องถ่ายรูปนกเหมือนกันฉันอกหักจ้าเธอรู้ไหมเธอรู้ไหมฉันอกหักนะจ้าเออต้องการหาแฟนคนใหม่กำลังรออยู่ว่ามีใครจะมาดามใจฉันมั่ง